สวัสดีครับ วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2564 นี่คือการทดสอบครั้งแรกของการไลฟ์ผ่านโปรแกรม StreamYard อันนี้เราใช้กล้อง internal webcam ของ MacBook Pro ดังนั้นเนี่ย ภาพมันก็อาจจะไม่ได้ชัดแจ๋วมากเท่าไหร่นะครับ มันเป็นกล้องแบบ 720p ไม่ใช่ Full HD แต่ว่าตอนนี้เราก็ลองทดสอบเสียงกันหน่อยดีกว่าว่าเสียงชัดหรือไม่ และระหว่างที่ทดสอบเสียงก็ทดสอบการอ่านคอมเมนต์ใน Facebook ไปด้วยเลย อุ๊ย มีใครกดไลค์1คน แต่ยังไม่มีใครเขียนคอมเมนต์ใช่ไหม เราจะลองเอาคอมเมนต์ขึ้นมาโชว์ดูนะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวจะขอลอง share screen ดูนะครับ ลอง share screen ของ Preview ไป1หน้า สมมุติว่าเราจะเลคเชอร์เรื่องเกี่ยวกับ มุมกล้องที่ใช้บ่อย ก็มีมุมต่างๆมากมาย <laughs> ทางไหนทางซ้ายทางไหนทางขวา โอเค มีมุมต่างๆมากมายที่น่าสนใจนะครับ อันนี้อาจจะเห็นภาพค่อนข้างเล็ก ถ้าเกิดภาพใหญ่ขึ้นก็จะเป็นแบบนี้ ตัววิทยากรก็จะตัวเล็กลงนิดเดียว แล้วก็ ให้ไปดูภาพให้เห็นชัดๆกันนะครับ ก็จะมีมุมกล้องแบบเบสิกทั่วๆไป มุมกล้องแบบมุมกว้าง มุมกล้องแบบมุมเสย เดี๋ยวจะลองสวิชกลับไปที่โปรแกรม Preview แล้วก็ลองเอาเมาส์ชี้ไปชี้มาดูซิว่ามันจะโชว์ขึ้นมาไหมนะครับ นะครับ ก็จะมีมุมกล้องแบบเบสิกทั่วๆไป ซึ่งตัววิทยากรเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวเล็กๆนะครับ เป็น Picture in Picture หรือว่ากล้องแบบมุมกว้าง ซึ่งอาจจะไปถ่ายนอกสถานที่ และตรงบริเวณที่กว้างๆอยู่ตรงเนี้ย เราก็สามารถเอาสไลด์ไปวางไว้ได้ หรือบางทีเราก็มีกล้องแบบมุมเสยนะครับ ซึ่งมุมเสยเนี่ย ถ้าเป็นแบบมุมเสยแล้วกว้างด้วยแบบในภาพเนี้ยนะ ก็ถือว่ายังพอโอเค แต่ถ้าเกิดเป็นมุมเสยและมุมแคบด้วยนะครับ อย่าหาทำนะครับ เดี๋ยวลองซูมดูครับ ถ้าเป็นมุมเสยแล้วแคบเนี่ย มันจะเห็นคางเราใหญ่มากและน่ากลัวมากนะครับ อันนี้ก็สามารถเอามาใช้ประกอบการสอนในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้อง กับบรรยากาศของสภาพแวดล้อมของเราได้ มุมสุดท้ายก็คือมุมแบบ top view ซึ่งจริงๆแล้วทำไม่ยากแต่ไม่ค่อยเห็นมือใหม่ทำกัน เพราะว่ามือใหม่มักจะนึกว่ามันยากต้องใช้อุปกรณ์พิเศษมากมาย แต่จริงๆแล้วเรามีเทคนิคอยู่ว่าสามารถใช้อุปกรณ์ภายในบ้านช่วยทำ top view ได้ ลองกลับมาที่ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ซูมภาพกลับมาก่อน ซูม to fit โอ้ สวัสดีครับพี่นนท์ <laughs> อุ๊ย ตื่นเต้น <laughs> ไหนลองกดเอา คอมเมนต์ขึ้นมาดีกว่า นี่ครั้งแรกเลยนะครับเนี่ย นี่ลองกันสดๆเลย <laughs> ลองสดๆก็เป็น Public ไปเลยครับ ไม่ต้องมา private ละนะครับ ขอบคุณมากครับ พี่นนท์ครับ ก็ เอ๊ะพอกดขึ้นมาแล้วเราจะ เอากลับออกไปอย่างไร โอเค นะครับแล้วก็ลองโชว์คอมเมนต์ใหม่อีกทีหนึ่ง <laughs> ขอบคุณมากครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่โชว์หน้าของผู้สอนเราจะโชว์แต่หน้าของหน้าจออย่างเดียวล่ะ แล้วก็กด ตรงนี้ครับก็จะเป็นหน้าจอเพียงอย่างเดียวตอนนี้มีคอมเมนต์มา2คอมเมนต์นะครับผ่านทาง Facebook ไม่แน่ใจว่าผ่านทางเพจหรือว่าผ่านทาง โปรไฟล์ส่วนตัวของผมนะเพราะว่าผมไลฟ์ไป2ทาง แล้วก็ยังมีผ่าน YouTube ด้วยนะครับคอมเมนต์บน YouTube จะมาไหมเนี่ยแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมลองอีกอย่างหนึ่งก็คือผมลอง สวัสดีครับ ลองพิมพ์ผมกำลังจะลองพิมพ์คอมเมนต์ ไปลงบนโปรแกรม StreamYard แล้วดูซิว่าคอมเมนต์เนี่ยจะไปโผล่ตามแพลตฟอร์มต่างๆหรือไม่ สวัสดีครับท่านผู้ชมทาง Facebook และ YouTube ซึ่งเท่าที่เข้าใจคือมันจะไปโผล่ในเพจนะแต่มันจะไม่ไปโผล่ในโปรไฟล์ส่วนตัว นะครับ แล้วก็ไปโผล่บน YouTube ด้วยนะครับ อาจารย์สมชาติ สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ อันนี้ผมมาทดสอบเฉยๆนะครับอาจจะยังไม่มีความรู้อะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวต้องขอบคุณที่แวะกันเข้ามานะครับ แล้วก็ คอมเมนต์ผมก็จะไปปรากฏบน YouTube ด้วยเช่นกันนะครับ อ๋ออาจารย์ดร.ปิยธิดาบอกว่าใน YouTube ชัดเจนดีนะครับก็ขอบคุณมากเลยครับ แสดงว่าไลฟ์อันนี้ผ่านไปได้ออกไปได้หลายช่องทาง โดยการไลฟ์แค่ครั้งเดียวนี่ไม่ต้องลงโปรแกรมอะไรเลยนะเนี่ย ใช้เว็บของ StreamYard อย่างเดียวเลยนะครับอันนี้จ่ายรายเดือนเดือนละ25 ดอลลาร์แต่ว่าได้ตั๋วอะไรนะได้คูปองมาจาก พี่เบ้ง JSTP นะครับทำให้ลดไปได้10 ดอลลาร์ก็เดือนแรกเหลือแค่15 ดอลลาร์ อันนี้เป็นการทดสอบครั้งแรกเลยครับเดี๋ยวเราจะมาลองกันจริงๆลองกันจริงๆลองหรือจริงกันแน่อ่ะลองกันจริงๆวันจันทร์นี้ตอนกลางคืน 2 ทุ่มมากับพี่ต้อมนะครับ อันนี้เราลองทดลองดูก่อนนะครับ สวัสดีครับคุณเคยสวัสดีจากสวีเดนตอนนี้กี่โมงเนี่ย Hey Siri what time is it in Sweden
It's 9:52 a.m. in Stockholm, Sweden.
9:52 นาทีอรุณสวัสดิ์ครับกินข้าวเช้าหรือยัง <laughs> อ๋อ พี่ต้อมถามว่า YouTube อยู่ทางไหนครับอยู่ใน channel ชื่อ I am Mock นะครับ youtube.com/iammock นะครับว่าแล้วผมก็ไปลองเลยดีกว่า เอ๊ะ ผมไปลองทางไหนดีอะก็คือผ่านทาง Safari นี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวแชร์หน้าจอ Safari แทน เปลี่ยนการแชร์หน้าจอระหว่างการไลฟ์ได้ด้วย นะครับอันนี้จะไปลองแชร์แบบ เอาเสียงด้วยไหม อ๋อเดี๋ยวนะเขาแชร์ Chrome Tab ได้เนาะแต่ว่า ผมจะลอง Safari ได้ไหมเพราะว่า Chrome มันมีข้อมูลส่วนตัวเยอะนะครับ ลอง Safari ดูกดแชร์เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเอาใหม่ stop ก่อน share screen Safari ไม่มีให้กดเลือกว่าจะเอาเสียงหรือเปล่าฮะสงสัยเสียงจะมาจาก Zoom ได้อย่างเดียวไม่เป็นไรลองดูแบบไม่มีเสียงก่อนนะครับ แล้วก็ ตอนนี้น่าจะแชร์ YouTube อยู่เอ้ยแชร์ทาง Safari อยู่นะครับผมก็จะเข้าไปที่เว็บ youtube.com นะครับอันนี้ไม่ได้ล็อกอินไว้ อุ๊ยล็อกอินเป็นของอะไรไว้ก็ไม่รู้นะ youtube.com/iammock นะครับ IAMMOCK ก็จะเป็น channel ของผม ซึ่งเป็น channel ที่ไม่ได้โปรโมทนะครับ <laughs> ไม่ได้เชิญชวนให้คนมา subscribe เลยเอาไว้เก็บของเฉยๆส่วนใหญ่เป็นวิดีโอลับ นี่ไงมาแล้ว ทดสอบไลฟ์ครั้งที่1 StreamYard ครั้งที่1เสียงชัดดีนะเมื่อกี้แอบเข้าไปฟังเสียงตัวเอง ละก็ stop sharing ไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับที่ทักทายกันมา อ๋อคุณเคย ใช่ครับโปรแกรมนี้เจ๋งมากครับผมเห็นเขาใช้กันหลายคนผมก็เลยลองใช้บ้างจริงๆมันมีคู่แข่งของมันชื่อ Melon นะ Melon ลองไป research เบื้องต้นมาแล้วก็พบว่ามันก็น่าจะดีพอๆกันนะครับแต่ว่าก็ขี้เกียจคิดมากเดี๋ยวมัวแต่ หาข้อดีข้อเสียแล้วไม่ได้ลองสักทีก็เลยลองเอาแล้วกัน$15แค่ เดือนเดียวลองดูก่อนนะครับคือไม่ต้องจ่ายตังก็สามารถใช้ได้แต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดต่างๆซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าข้อจำกัดนั้น มันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรมากนะ แต่ว่า$15ก็ลองจ่ายไปครับเดือนเดียวไม่เป็นไร ครับ พี่ต้อมบอกว่าYouTube ไปเร็วกว่า Facebook 2-3 วินาทีครับครับ ดังนั้นถ้าเกิดจะเล่นเกมกันแบบไลฟ์นะคนที่เข้ามาดูทาง YouTube ก็อาจจะได้เปรียบเพราะว่าอาจจะได้บิงโกก่อนคนที่อยู่ใน Facebook แต่ถ้าจะให้เจ๋งจริงๆต้องมานั่งในห้องนี้นะครับอย่างเช่นดร.ปิยธิดาเป็นต้น เอาละครับ ก็อ๋อถ้าจะเข้ามาแจมเอาพี่ต้อมจะมาแจมเหรอครับอ๋อเดี๋ยวก่อนนะครับขอแวะสวัสดีอาจารย์พันปิติก่อนครับสวัสดีครับท่านอาจารย์พันปิติ สวัสดีวันเสาร์นะครับ เดี๋ยวนะครับ พี่ต้อมเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้นะครับ พี่ต้อม จะมาแจมกันนะครับ นี่คือสดๆเลยครับ หัดใช้โปรแกรมก็คือสาธารณะไปเลยครับ Copy ก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวคราวหน้าผมว่าผมต้องมาแบบ ใช้กล้องมือถือแล้วล่ะ เพราะว่า น่าจะได้ใสกว่านี้นิดนึง อันนี้กล้องเว็บแคม มันทำร้ายเราไปหน่อยหนึ่ง นะครับผมก๊อปลิงก์มาแล้วเดี๋ยวผมจะไปโพสต์ให้พี่ต้อมนะครับ อันนี้ต้อง make sure ก่อนว่าไม่ได้แชร์ทั้งสกรีนอยู่ แล้วก็ สักครู่นะครับ อันนี้คนที่เข้ามาแจมเข้าใจว่าไม่จำเป็นต้อง มี Account นะครับ สามารถส่งลิงก์ไปแล้วก็น่าจะมาแจมได้เลย เดี๋ยวลองคอยดูนะครับว่าอาจารย์ต้อมจะโผล่มาตอนไหนนะครับ สวัสดีครับ อาจารย์สกริยา ผมใช้ StreamYard ครับ StreamYard เวอร์ชันจ่ายสตังค์ครับ ก็เพิ่งจะสมัครวันนี้แล้วก็ลองวันนี้เลยครับ ผมชอบไอ้ตัวคอมเมนต์ที่เขาโชว์ขึ้นมาตรงเนี้ย แล้วเอารูปภาพบน Facebook มาโชว์ด้วย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็นั่งคิดอยู่2วันแล้วล่ะว่าจะทำอันเนี้ย ใน OBS ยังไงแบบทำเองไม่ต้องจ่ายตังค์ให้ใครอะครับ ก็คิดวิธีออกแล้วล่ะ แต่วิธีที่ผมคิดได้เนี่ย ถ้าผมนั่งทำจริงๆ ผมคงไม่มีสมาธิในการพูดคุยอะครับ มันคงยุ่งยากมากเลย จริงๆผมยังคิดอยู่ว่าทุกอย่างที่ StreamYard ทำได้เนี่ย เราน่าจะทำได้เองด้วย OBS โดย OBS บวกกับ Zoom โดยที่ไม่ต้องใช้โปรแกรมอะไรเพิ่ม ที่ต้องจ่ายตังค์เลย อย่างไรก็ดี เราจะเสียเวลาในการนั่ง Copy ข้อมูล Copy รูปภาพนะครับ ขอบคุณอาจารย์สมชาติครับ OBS Streamlab เหรอครับ เดี๋ยวผมจะไปลองใช้ดูนะครับ ไม่ทราบว่าแพงไหมครับ อาจารย์สักริยา อ๋ออาจารย์ต้อมโผล่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะขอ add stream มา พูดคุยกันนะครับ อาจารย์ต้อมพร้อมไหมครับ ครับผม
ได้ยินเนาะโอเคเฮ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
้ สวัสดีครับ
ครับผม
มันเปลี่ยน background ยังไม่รู้นะ
ก็ ขอแนะนำนะครับ อันนี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐีสุรีจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ
ขนาดนั้น
ครับอ๋อตอนที่ผมจอยเข้ามามันจะถามว่า
มืด
ให้ set audio set video ครับแล้วตรงที่
โอ้
set video เนี่ยจะมี
อ๋อ
section ของ green screen แล้วก็จะมี warning ว่าถ้าเครื่องไม่แรงอย่าใช้นะ
เออ ใช่
green screen เดี๋ยวจะกระตุก
เออโอเค
ครับครับ ครับซึ่ง
มีเหมือนกันเออ
อาจจะเซตตอนนี้ได้ป่ะน่าจะได้นะครับ
มันเขียน learn more อ๋อไปที่
ครับ
Chrome ไป setting ไป advanced อ๋อนู่นนี่นั่นโอเคครับ
ครับ ครับ
ได้ได้ได้เออดูดีมากเลยฮะ แต่เหมือนกับว่าเราอาจจะต้อง login ก่อนอย่างเงี้ยเนาะใช่ไหมฮะ แล้วก็ ฮัลโหลได้ยินไหมฮะ
ได้ยินครับได้ยินครับ
เออมัน delay หน่อยๆไหม
ผมกับพี่เนี่ยผมว่าไม่ delay เลยนะ
อ๋อโอเค
อ๋อเมื่อกี้ ที่ delay คือผมเสียสมาธิไปกำลังตอบคอมเมนต์
อ๋อโอเค
<laughs> มีคุณครูสัทริยาหมัดบากา คือเป็นคุณครูในเครือข่าย
ครับ
วิทยาการคำนวณครับทักมาว่า OBS กับ Streamlabs ทำได้ <laughs>
ดีงาม
ซึ่งผมยังไม่รู้จัก Streamlabs เคยได้ยินแต่ชื่อแต่ยังไม่เคยใช้ เดี๋ยวจะต้องไปแอบถามคุณครูเขาหน่อยว่าทำยังไงและเป็น solution ที่น่าใช้กว่านี้หรือเปล่า แต่ยังไงก็ดีครับเดือนนี้จ่ายไปแล้ว15 ดอล
โอเค
ครับผม
ได้ส่วนลดจากอะไรอะ refer ใช่ไหมฮะ
referral ครับผมมีคนทักทายอาจารย์ต้อมมาครับ
แล้วก็ สวัสดีครับจันนก
ครับผม อาจารย์นกเข้ามาจอยด้วยอีกสักท่านได้ไหมครับเดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้อาจารย์นกไม่ยอมนะครับวันนี้
<laughs>
เตรียมสอนนะครับ ครับผมอาจารย์น้องคุ้นเคย JSTP บอกว่า ชัดมากยันสวีเดนนะครับ โอ้โห โด่งดังไปถึงแบรนด์อีเกีย ขอบคุณมากครับ
คิดถึงน้องคุ้นเคยจังเลยเออไม่ได้คุยกันนานนาน
เจอกันเมื่อปาร์ตี้ปีใหม่
อันนี้ขนาดเราลองระบบเล่นเฉยๆเนี่ยมีคนมาทักเยอะมากขนาดนี้เลย
เฮ้ยแสดงว่าวันเสาร์ 4 โมงเย็นใช้ได้นะ
วัน จันทร์วันใช่ป่ะ
วันหมายถึงว่าวันเสาร์วันนี้วันเสาร์
วันจันทร์สองทุ่ม
4 โมงเย็นนี่ก็มีขาจรเข้ามาทักทายเราได้
อ๋อเออใช่เออ
ครับ และอาจารย์ต้อมสามารถ share screen ทางฝั่งนั้นได้ไหมครับ
Share screen you are in the show อ๋อนี่ไงแชร์ share screen
ครับผม
ครับ
เลือกแอปพลิเคชันได้
โอเค อ๋อเป็นสกรีนหนึ่ง
มัน
แชร์
โผล่มาแล้ว
ไปดีแบบ อ๋อ
โผล่มาแล้ว
กำลังนั่งเขียนแกนอยู่ครับ <laughs> เขียนว่าปิดก่อนปิดก่อน
อ๋อเหรอ ครับผมอันเดี๋ยวโชว์ได้แล้วบอกนะครับ
มี อะไร อ่าอ่าโอเค
เดี๋ยวจะ
สมมติเป็นแบบนี้อ๋อไม่ได้อีก
ครับ
อันนี้แชร์ได้แชร์มาหรือยังอ่ะ
คุณเคบอกคิดถึงพี่ๆทุกคนครับ แชร์มาแล้วครับเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นจอนะครับ นี่เอาแบบ2คนแล้วก็1จอนี่ ปุ๊บ ปุ๊บ add to stream
อ๋อ ดีงามไหม
อะไรอ่ะ interface มัน make sense มากเลยอ่ะ interface มันใช้ง่าย มันไม่ต้องคลำนานมันเห็นแล้วทำได้เลย
เออ ครับ
ก็คือถ้ามี2จอก็ perfect มากเดี๋ยวต้องต่ออีกจอหนึ่งวันจริง
ใช่ใช่
ครับ
โอ้ดูดีดูดี stop แชร์ไปก่อนโอเค
มันมีแอนิเมชันด้วยนะวุบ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 
เออเออดู professional มาก
ครับอันนี้คือแบบ 2คนแล้วถ้าอันนี้คือผมตัวใหญ่พี่ตัวเล็กถ้าเกิดจะสลับกันผมจับลากปุ๊บสลับกันได้
อ๋อ ดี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 งาม
หรือว่าพี่อ้าว ขอโทษครับเมื่อกี้ปิดไป ถ้าเกิดว่าปิดเป็นพี่คนเดียวล่ะ เป็นอันนี้ผมคนเดียว อันนี้ พี่ต้อมคนเดียว
เป็นผมคนเดียวพี่คนเดียว
อันนี้เราคุยกัน2คนนะครับ
อืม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  โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ครับนี่มันมีอีกฟีเจอร์หนึ่งเขาบอกว่าสามารถแชร์ วิดีโอคลิปได้ ซึ่งสามารถควบคุมวิดีโอคลิปได้บน
อ๋อ
StreamYard เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูทางฝั่งผม แชร์วิดีโอหมายถึงว่าเรากดแชร์วิดีโอเลือกวิดีโอไฟล์แล้วมันจะแชร์ วิดีโอไฟล์นั้น
อ๋อ เออ
ซึ่ง
โอเค
เดี๋ยวนะผมมีวิดีโอคุกกี้เสียงไทยแต่เดี๋ยวจะผิดลิขสิทธิ์นะครับก็จะเป็น
นี่เดี๋ยวเอาอันนี้ก็ได้เดี๋ยวพี่ลองแชร์ไอ้ wrap up ของเรา
ได้ครับ
เหมือนมันจะใช้เวลาเนาะ มันขึ้นไปรอแล้วหรือเปล่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเค
ครับ
เออ ก็ชัดดีนะ
ชัดเจนแล้วก็เสียงดังชัดเจน ถ้าผมจะลง เบาเสียงจากวิดีโอลง
เอออันนี้ก็เบาเบาลง
เบาเสียงจากวิดีโอแล้วก็เราก็พูดไปได้ว่าอันนี้คือการเปิดงานเมื่อวันศุกร์ที่แล้วของที่แล้ว
อ๋อมัน control ไอ้ volume ได้ด้วยเนาะเออเลิศมากเลยอะ
ใช่ครับเดี๋ยวลองจ้ำไปตรงกลางวิดีโอเลยนะครับ
ครับ
จิ้มตรงกลางวิดีโออันนี้ก็เป็นตอนที่อาจารย์โบ
ไป
กำลังพูดเรื่องเกี่ยวกับ การตั้งความละเอียดอันนี้เราโชว์เรื่อง Top View นะครับลองปิดเสียงไปก่อน ก็สามารถใช้ราวตากผ้าทำ
อืม
Top View ได้ เสียงเบาๆ แต่ว่าเสียงเบาของเขาก็ยังเสียงดังไปนิดนึง
อืม
แต่อันนี้ดีมากเลยเพราะว่าควบคุมวิดีโอได้บนนี้เลย
ดีมากสุดยอด ฟีเจอร์เยอะมากแสดงว่าไอ้หน้าคอนโซลน่าจะค่อนข้าง ซับซ้อนไหม
ครับคอนโซลเดี๋ยว
ที่ม็อก control อยู่
cap screen ให้ครับปุ๊บ
อ๋อ
คอนโซลหน้าตาเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวให้ดู
นี่มันให้ใช้ได้ Account เดียวใช่ไหมฮะ หมายถึงว่าคนใช้คนเดียว เป็นราคาต่อหนึ่ง Account เนาะ
ตอนหนึ่ง host ใช่ใช่ก็คือว่า ถ้า อันนี้มันผูกติดกับอีเมล panokdet@gmail.com ของผมอยู่
อ๋อ ครับ
ใช่ถ้าเกิดว่าคนอื่นจะมาใช้ก็คือต้องใช้ account นี้เป็น
ต้อง login เข้าเหมือนกัน
ใช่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 แล้วก็เดี๋ยวนะ จะให้ดู ภาพ ภาพของ screenshot อันนี้ อันนี้ครับคือภาพหน้าจอของตัว control ของมันครับ
อ๋อ
ก็คือตรงส่วน
อืม
ใต้ภาพใหญ่เนี่ยก็คือส่วนที่เลือกวิวว่าจะเอาแบบไหนทางขวามือก็เนี่ยมีคอมเมนต์มาจากทั้ง Facebook แล้วก็ทั้ง YouTube เลย
อืมอืมแล้วเราต้องคลิกคอมเมนต์ไหม
สามารถ
ว่าจะให้
เราคลิก
ขึ้น
ใช่ ใช่เราต้องคลิกที่คอมเมนต์
อ๋อ โอเค
แล้วมันก็จะโชว์ขึ้นมา
คือเราสกรีนได้อ่าโอเค
ครับ ใช่ใช่ใช่คลิกอีกทีก็จะหายไป
เออ โอ้ดีงามอ่ะ มัน integrate กับโซเชียลแบบ real time อย่างนี้แบบคนต้องชอบแน่เลยเนาะถ้าสมมติว่า
ง่ายง่าย
เขาหมายถึงว่าเขาคอมเมนต์เข้ามาได้สดๆอะไรเงี้ยก็จะเหมือนกับขึ้นหน้าจอบนข่าวตอนเช้าสวัสดีจากกาฬสินธุ์ค่ะอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ใช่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 
ใช่ไหม มี engagement ดีงามมาก
ครับ
โอเค
ครับผมก็
เดี๋ยวไปก่อน
งั้นเดี๋ยวทดสอบกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยว
ครับ
ทดสอบครั้งต่อไปจะลองมี background แล้วก็
เออ
ไอคอนโลโก้ของเรา นะครับผม
ครับผมโอเคขอบคุณครับ
ก็ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย เออ อ่ะ งั้นเดี๋ยวจะกด end broadcast นะครับ ขออภัยที่ยังค้างอยู่ มีคนดูอยู่3คน